สวัสดี 1,100 ท่านด้วยก็ติดตามข่าวกันไปนะคะ ไม่ทั้งปักปำแล้วก็ไม่ทั้งอะไรอ่ะ คือคนน่ะชอบมาว่าดิฉันคนก็ว่าดิฉันว่า เป็นศาลหรือไง เป็นศาลหรือไงชอบตัดอะไรวะ ชอบตัดสินอะไรอะไรมันว่าดิฉันมันมีอีแบกคนนึงมันเข้ามาคอมเมนต์มันบอก เป็นศาลหรือไง ชอบเที่ยวตัดสินคนอื่นดิฉันก็บอกว่ากูสั่งจำคุกมันเหรอ กูไปสั่งจำคุกมันตั้งเมื่อไหร่ล่ะถ้ากูสั่งจำคุกมันแหละแสดงว่ากูพิพากษามันกูยังไม่ได้พิพากษามันเลย แล้วมาบอกกูเป็นศาลได้ไงถ้ากูพิพากษาจำคุกมันนั่นแหละแสดงว่ากูเป็นศาล นี่กูยังไม่ได้พิพากษามันเลย กูแค่ตั้งข้อสงสัย กูแค่ตั้งข้อสงสัย แล้วกูเป็นคนแบบมีสมองไง ความรักความชังมันคนละเรื่องกันเวลามันมีประเด็นอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องใช้สติ เราต้องใช้สติ อย่างน้อยต้องรู้จักวิเคราะห์วินิจวิเคราะห์ ไม่ใช่ไปบอกว่า รอให้ศาลตัดสินก่อน รอให้ศาลตัดสินก่อนศาลตัดสินหรือยังรู้ว่าศาลยังไม่ได้ตัดสิน แล้วก็ไม่มีใครไปตัดสินเขาไม่มีใครตัดสินทั้งนั้นเลยตอนนี้ไม่มีใครตัดสินหรอก แค่พูดตาม อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแค่พูดตามมูลเหตุที่มันเกิดขึ้น วิเคราะห์จากคำพูดจากบทสัมภาษณ์ ที่มันเกิดขึ้น ว่ามันมีความน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือไม่น่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ช่วยกันตั้งคำถาม ช่วยกันตั้งคำถามเยอะๆแล้วมันจะได้เห็นอะไรบางแง่บางมุมจากเรื่องนี้ โดยเฉพาะกับเรื่องของการ บริจาคอ่ะเข้าใจไหม แค่นั้น ไม่ได้เป็นศาลไม่ได้ตัดสินใครไม่ได้สั่งจำคุกใครเลยไม่ได้สั่งจำคุกใครเลยเพียงแต่ถอดบทสัมภาษณ์คำสัมภาษณ์ คำพูดไม่ว่าจะของหลวงพ่อของพี่เกิดผล ของทนายเกิดผลของหมอบีก็เอามาประมวลแล้วก็ตั้งคำถามว่าบางอย่างทำไมพูดไม่ตรงกัน ทำไมพูดไม่ตรงกันเช่น หลวงพ่อ โดยพี่เกิดผลบอกว่า พี่เกิดผลวันนี้พี่เกิดผลก็ยืนยันในรายการโหนกระแสอีกว่า ยืนยันว่าจริง เข้ามาหาหลวงพ่อจริง เคยปรารภเรื่องจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมจริงเคยมายอมรับจริงว่าตัวเองทำผิดพลาดอะไรผิดพลาด หลวงพ่อก็ด้วยความมีเมตตาธรรมก็ไม่อยากให้มันเป็นคดีความไม่อยากให้มันเป็นอะไร เคยมีแบบกองปราบไปที่วัดจริง พี่เกิดผลว่าแบบนี้ พี่เกิดผลว่าแบบนี้ นะ แต่เมื่อคืนที่หมอบีเขาโฟนอินเข้ารายการแฉเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีไม่เคยไปสารภาพอะไร ไม่เคยไปสารภาพ เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเพียงแต่ไปหาหลวงพ่อก็ไปประจำอยู่แล้วเป็นการเข้าพบปกติไปหาหลวงพ่อก็ไปทำไมอ่ะไปชี้แจง แค่ไปชี้แจงเกี่ยวกับโครงการที่ทำอันนี้อันหนึ่งและที่ไม่ตรงกัน ซึ่ง ในเมื่อมันมีคนพูดคนละด้านกันพูดไม่ตรงกัน ไม่รู้แหละสำหรับดิฉันรู้สึกว่ามันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่พูดจริงแล้วก็ใครคนใดคนหนึ่งที่พูดเท็จ ซึ่งไม่รู้ว่าใครเพราะวันนี้พี่หนุ่มก็ยังถามพี่เกิดผลว่า ยืนยันใช่ไหมว่าเขามาพูดจริงไอ้เรื่องที่เขาว่าเขาบริหารเงินผิดพลาดอ่ะเงินบริจาคอ่ะ เอาไปซื้อของส่วนตัวเนี่ยจริงไหม พี่เกิดผลก็ ยังพูดว่าจริงคุณไปดูดิในรายการโหนวันเนี้ย แต่ที่เมื่อคืนที่หมอบีพูดในรายการแฉมันเป็นอีกอย่างหนึ่งหมอบีบอกไม่มี แล้วบ้านก็รวยอยู่แล้ว เงินได้มาจากการปราบผี ก็ต้องไปสืบกันว่าก็ต้องไปสืบไปหากันว่าอ๋อมันมีคนจ้างจริงไหม และตลอดเวลาก็นึกว่าเป็นจิตอาสาเป็นอะไรนึกว่าช่วยคนฟรีอ๋อไม่ได้ฟรีก็จะได้รู้ไว้ว่าแต่ก่อนไม่ได้ฟรีที่ไปปราบผีปราบอะไรอ่ะมีคนจ้างแล้วก็จ้างแพงด้วยเป็นล้าน เป็นล้าน แล้วก็มีกงสีมีอะไรมีธุรกิจครอบครัวก็ต้องไปดูกัน มันสืบไม่ยากหรอกยิ่งพูดอ่ะยิ่งพูดเยอะยิ่งมันสิ่งที่พูดอ่ะมันจะมัดตัว ยิ่งพูดเยอะยิ่งลำบากนะที่ฉันบอกเลย มันสืบได้หมดแหละเดี๋ยวเขาก็ไปดูว่าธุรกิจที่ว่า กำไรเท่าไหร่ กำไรหรือขาดทุนเพราะมันต้องแจ้งสรรพากรอยู่แล้วยิ่งทำในรูปแบบบริษัทใช่ปะล่ะ เดี๋ยวตำรวจเขาก็ไปสืบได้ ว่าที่บอกว่ารวยอยู่แล้วซื้อรถที่บ้านมีรถเป็นร้อยร้อยคันเพราะว่าซื้อมาขายไปเป็นชอบเล่นรถหรืออะไรสักอย่างนะที่ฉันฟังไม่ จำไม่ได้เมื่อคืนในรายการแฉแต่ฟังรู้สึกว่าจะประมาณเนี้ยนะที่เขาบอกว่าโอ้ยเขามีรถเป็นร้อยร้อยคัน ชอบเล่นรถซื้อมาขายไป ที่บ้าน ไม่ได้บอกว่าสะสมเป็นร้อยร้อยคันนะแต่พูดเหมือนว่า ซื้อมาขายไปอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ อะไรนู่นนี่นั่น นั่นแหละก็ต้องไปดูค่ะ แล้วก็ที่บอกว่าเคสแบบจ้างจริงก็ต้องไปดูค่ะก็ชี้แจงได้ว่ามีคนจ้างจริงที่ว่าไปปราบผีปราบอะไร โอ้ยงงไปหมด <laughs> งง ก็ต้องไปดูกันแต่ว่ากดสั่งทุเรียนทอดก่อนแล้วเล่าให้ฟัง แล้วก็อะไรอีกวะ อ้าวไอ้เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องที่ว่า อันนี้ก็ดิฉันก็ตั้งข้อสงสัยอีกเหมือนกัน ดิฉันก็ตั้งข้อสงสัยอีกเหมือนกันก็คือเรื่องที่บอกว่า เนี่ยบัญชีก็ตามเงินบริจาคเนี่ยให้หลวงพ่อนะ เปิดให้หลวงพ่อถวายหลวงพ่อไม่ได้ถวายวัด ไม่รู้แหละว่าพูดแบบเนี้ยต้องการอะไรจะสื่ออะไรหรือหมายความอะไรเข้าปั๊มปตท.หน่อยซื้อน้ำหน่อย ไม่รู้ว่าจะหมายความอะไรหรือจะสื่ออะไรแต่ ดิฉันไปสืบมาแล้วดิฉันไปค้นมาตั้งแต่ปี64เนี่ย โครงการหลายๆโครงการ โครงการหลายๆโครงการหรือแม้แต่ในเพจของหมอบีเองซึ่งดิฉันเข้าไปมาเนี่ย มันมีการใช้ชื่อของวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งใครจะใช้ดิฉันไม่รู้แต่ เวลาที่มันมีคนให้บริจาคหรือให้ทำบุญช่วยเหลือวัดเนี่ย บัญชีที่ให้บริจาคกลายเป็นบัญชีของใจฟ้า อาทรประชานาถโดยนายเสกสรร อันหนึ่งที่ดิฉันเห็นก็คือตอนที่มันมีช่วงโควิดเนาะวันวิสาขะปี64คนไม่ได้ไปทำบุญกันเขาเป็นแบบ work from home อ่ะ ทำงานที่บ้านก็ทำบุญที่บ้านอะไรเงี้ยก็จะมีอันนึงที่เขาลงไว้ว่าเนี่ยถ้าอยากทำบุญกับวัด พระบาทน้ำพุให้ทำบุญเข้าบัญชีนี้ได้เลย ซึ่งดิฉันไม่ได้บอกว่าหมอบีอ้างชื่อวัดนะแต่ดิฉันกำลังตั้งคำถามว่า อ้าวแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเข้าใจไปว่าบัญชีเนี้ยใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนายเสกสรรเนี่ยเป็นบัญชีตัวแทนของวัดโดยตรง เพราะมันมีคนเอาไปโพสต์ไง รู้สึกมันจะมีอยู่3บัญชีทำบุญให้สัตว์บัญชีหนึ่งทำบุญให้เด็กพิการบัญชีหนึ่งแต่บัญชีแรกเลยชื่ออันใหญ่มากว่าทำบุญให้วัดพระบาทน้ำพุให้โอนเข้าอันนี้ ให้โอนเข้าอันนี้บัญชี อะไรนะจะอะไรนั่นน่ะใจอะไรนั่นน่ะใจฟ้าอาทรประชานาถ ให้โอนเข้าบัญชีนี้โดยนายเสกสรรนั่นเลยนั่นน่ะ
เอาน้ำอะไร
น้ำเปล่าอะไรน้ำแร่น้ำเปล่า
เอาแค่นั้นใช่ไหม
มีน้ำอะไรกินบ้างมีอะไรกินบ้างเอาแค่นั้นก่อน เอาแค่นั้นแหละ
อ่า
ถ้ามีแดงมะนาวโซดาในเซเว่นซื้อมาให้ด้วย อ่ะทุกคนเข้าใจแบบเดียวกันดิฉันน่ะไม่เคยโอนทำบุญอันนี้พูดตรงๆเลยไม่เคยทำเนาะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นพระอยู่ก็ไม่ได้ทำหรอกเพราะเราไม่ได้เป็นฆราวาส เราไม่ได้เป็นฆราวาสเราตอนนั้นน่ะดิฉันไม่เคยโอนแต่ดิฉันอยากถามคนที่เคยโอนไปอะว่าคุณเข้าใจยังไงว่าบัญชีนี้คือบัญชีใคร บัญชีใคร คุณเข้าใจว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีที่เป็นบัญชีของวัดทางการของวัดหรือเป็นบัญชีของคุณหมอบี ใครที่เคยทำบุญไปไหนลองพิมพ์มาสิ คุณเข้าใจว่าเป็นบัญชีใคร ดิฉันว่าประมาณ 80% ก็คงเข้าใจว่าอ๋อมันเข้าวัด ก็เลยไว้ใจแล้วก็เลยทำบุญไง ก็เลยไว้ใจแล้วก็เลยทำบุญแล้วคนส่วนใหญ่อะไม่มีความอันนี้ต้องพูดจริงๆเนาะชาวบ้านหลายๆคนนะเขาไม่เข้าใจหรอกนะ เขาบางคนอาจจะเข้าใจไปด้วยซ้ำว่าไอ้บัญชีใจบุญอะไรเนี่ยเป็นมูลนิธิหรือเปล่า บางคนอาจจะเข้าใจไปเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำว่าเอ้ยมันเป็นมูลนิธิหรือเปล่าหรือบางคนไม่ได้สังเกตหรือเอะใจด้วยซ้ำว่ามันมีสร้อยท้ายบัญชีว่าโดย คนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเปิดรับบัญชีเนี่ยก็จะไม่เข้าใจว่าอ๋อถ้าบัญชีที่มันมีคำว่าโดยตามหลังเนี่ยเป็นบัญชีที่หมอบีมีอำนาจในการเบิกจ่ายได้คนเดียวนะ เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ หลายคนนะอาจจะมีความเข้าใจเป็นอย่างนั้น ก็ นั่นแหละ ก็นั่นแหละ ถามว่าทำไมคนถึงตั้งคำถาม ทำไมคนถึงตั้งคำถามเรื่องนี้เพราะ หมอบีเขาพยายามพูดว่า ไม่ได้ทำกับวัดไม่ได้ให้วัดให้หลวงพ่อ ซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่า ถ้าคุณจะให้หลวงพ่อโครงการที่คุณทำต่างๆนานามาเนี่ยมันก็ต้องชัดเจนน่ะแบบที่พี่ทนายแก้วเขาพูดอะถ้ามันเบอร์ชัวร์ก็ดีหรือการโพสต์ประกาศเชิญชวนทำบุญก็ดี มีอันใดอันหนึ่งที่คุณไปแอบอ้างหรือคุณใช้ชื่อวัดน่ะมันก็ดูทะแม่งทะแม่งดิฉันใช้คำนี้แล้วกัน มันก็ดูทะแม่งทะแม่งเพราะคุณบอกว่าคุณถวายหลวงพ่อแต่บางโครงการทำไมถึงมันมีพูดถึงวัดพระบาทน้ำพุด้วย ทำไมถึงมันมีพูดถึงวัดพระบาทน้ำพุล่ะ เนี่ยดิฉันไปแคปมาเนี่ย ดิฉันไปแคปมา จากเพจเขาด้วยนะอันหนึ่ง เนี่ยอย่างเนี้ยจากเพจงมงายสไตล์หมอบีเลยเนี่ยร่วมสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยไม่ได้บอกว่าร่วมสร้างสรรค์สังคมกับหลวงพ่อ อลงกตเนี่ยไม่มีเนี่ยชัดเจนเลย เนี่ยยุติธรรมหยุดที่เราคุณบีเสกสรรทรัพย์สืบสกุล เสร็จแล้วปุ๊บปักบัญชีเลย อันแรกเป็นบัญชีที่น่าจะเข้าวัดแหละที่กดดอกจันอะไรนู่นเนี่ยนะแต่อันที่สองอ่ะร่วมสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุ แล้วก็เนี่ยใช้ไอ้เลขเนี่ยใจฟ้าอาทรประชานาถ แต่ไม่ใส่สร้อยไม่มีคำว่าสร้อยไม่มีคำว่าโดยทำไมถึงไม่มีคำว่าโดยทำไมถึงไม่ใส่ชื่อเต็มๆคำถามถ้าเป็นดิฉันดิฉันก็ถามว่าทำไมไม่ใส่ชื่อให้มันเต็มให้คนรู้ว่าอ๋อบัญชีนี้มันเป็นบัญชีใจฟ้าอาทรประชานาถโดยชื่อของคุณน่ะ ทำไมคุณไม่ใส่ให้มันเต็มอ่ะคุณไปตัดสร้อยข้างหลังออกทำไม จะให้คนเข้าใจว่ายังไงต้องการให้คนเข้าใจว่าไง แล้วทำไมใช้คำว่าสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุ งง หรือที่เปิดในรายการโหนกระแสวันนี้ที่ทำบุญกฐินอย่างเงี้ยกฐินต้องเข้าวัดสิ กฐินต้องเข้าวัดสิ งง อันนี้ตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะคะข้อสงสัยมันก็เลยดูแบบ เฮ้ยงง <laughs> ให้มันเตะให้มัน เคสอะไรแบบนี้นะสำหรับดิฉัน มันจะได้ไม่เกิดเคสแบบนี้อีก กดทุเรียนทอดหน่อยสิทุกคนช่วยอบอุดหนุนทุเรียนทอดหน่อยสิ ใช่มาเขาพูดเมื่อคืนในรายการแฉเนี่ย เขาตอบคำถามพิธีกรซึ่งไม่รู้นะโดยสำหรับดิฉันรู้สึกว่าการพูดแบบนี้ไม่ค่อยน่ารักเช่นเขาบอกว่าโอเคเขาเป็นคนมีอำนาจในการเบิกถอนก็จริงแต่ทุกครั้งเขาไม่ได้เบิกถอนและวันนี้ตำรวจบอกว่า อะไรอ่ะที่ตำรวจบอกอ่ะบอกว่ามีการเบิกถอนตั้ง100 กว่าครั้งใช่ไหมคะทุกคน กับยอดเงินประมาณ2 ล้าน 4 2 ล้าน 2 ล้าน 4 2 ล้าน 4ใช่ไหมคะ2 ล้าน 4กับยอดอะนะยอดเยอะนะฮะ2 ล้านนะทุกคน มันไม่ใช่น้อยๆนะยอดเงินบริจาคอะเยอะมาก200 ครั้งเหรอคะ200นั่นแหละ200 ล้านไง2ไม่ใช่2 ล้าน 4 204 ล้าน204 ล้านขอโทษค่ะ204 ล้าน204 ล้านไม่ใช่2 ล้าน 4 204 ล้านใช่200 ล้านน่ะ200 ล้านอี เงินเยอะมาก เงินเยอะมาก แต่เขาพูดในรายการแฉเมื่อคืนน่ะเขาบอกว่า หมอบีบอกว่าใช่ตัวเองอ่ะเป็นคนมีอำนาจในการเบิกถอนก็จริงแต่ทุกครั้งตัวเองไม่ได้เป็นคนไปเบิกไปถอนตัวเองให้เลขาไป แล้วก็เบิกถอนแล้วเนี่ยเงินก็อยู่กับเลขา อยู่กับเลขาหลายชั่วโมงกว่าจะเอาไปมอบให้หลวงพ่อเนี่ย แล้วก็ไม่เคยตรวจนับเพราะว่าเชื่อใจเอ้าพูดแบบนี้ทำไม พูดแบบนี้คืออะไรสำหรับดิฉันถ้าดิฉันเป็นเลขาเอ้า คือพูดชี้นำแบบนี้หมายความว่าไงบอกว่าเงินอยู่กับฉันหลายชั่วโมงก็กูไปเบิกก็มึงให้กูไปเบิกกูก็ไปเบิก กูไปเบิก <laughs> ใช่กูไปเบิกแต่ทำไมถึงพูดว่าเงินอยู่กับกูหลายชั่วโมงและมึงยังพูดอีกว่า ไม่เคยตรวจนะเพราะไว้ใจเอ้าหมายความว่าไงถ้าเงินหายแสดงว่ามึงจะบอกว่ามึงไม่รู้ เป็นกูเหรอสมมุตินะสมมุติถ้าดิฉันเป็นเลขาดิฉันจะรู้สึกเนี่ย อ๋อถ้าเงินหายกูต้องรับขี้เหรอเนี่ย เลขาผิดอีก แต่การพูดแบบนี้มันไม่ได้ช่วยให้พ้นผิดนะคะทุกคนในทางกฎหมายมันไม่ได้ช่วยนะเพราะว่าคนที่มีอำนาจ เซ็นไปบงไปเบิกคือคุณ คุณหนีไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าสมมตินะสมมติว่ามัน ไม่ได้เข้าวัดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงอ่ะ มันเหมือนถ้าไม่รู้สิถ้าดิฉันเป็นเลขาดิฉันจะรู้สึกแบบ ดิฉันจะรู้สึกโกรธนะถ้าพูดแบบเนี้ย เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ล่ะพี่บีพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะแล้วหนูก็ไปเบิกให้ตามพี่ไงก็พี่ให้หนูไปเบิก หนูก็ทำงานรับใช้พี่นะแล้วพี่มาพูดอย่างนี้ได้ไง หรือเมื่อคืนที่พูดเรื่องดำริหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเรื่องการเปิดบัญชี มูลนิธิใจฟ้าประชานาถโดยนายเสกสรรไม่ว่าจะเรื่องของการถอนเป็นเงินสดก็อ้างแต่ว่าเรื่องความสะดวกกับดำริของหลวงพ่อหลวงพ่อจะได้เอาไปใช้ได้เลยเป็นดำริของหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย พูดอย่างนี้หลวงพ่อก็เดือดร้อนนะพูดแบบเนี้ย คนฟังเขาจะคิดยังไงคนฟังใช่ปะ อ้าว แล้วมันไม่มีระบบระเบียบอะไรเหรอในวัด มันไม่มีระบบระเบียบอะไรเหรอ ใช่หลวงพ่อมีโครงการก็จริงแต่หลวงพ่อก็ต้องทำโครงการในฐานะของเจ้าวาดด้วยหรือเปล่า เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุหรือเปล่าหรือโครงการหลวงพ่อมันก็ควรต้องมีคณะกรรมการหรือเปล่า จะไปโบ้ยๆว่าให้หลวงพ่อให้หลวงพ่อมันไม่ได้เพราะว่าหลวงพ่อท่านทำอะไรท่านก็ มีคณะกรรมการมีวิยามีคณะกรรมการมีคนรับรู้รับเห็น ใช่ปะล่ะไปพูดส่งเดชว่าแล้วแต่ดำริของหลวงพ่อไม่ทราบเป็นดำริของหลวงพ่อเฮ้ยพูดแบบนี้มันไม่ได้นะหลวงพ่อจะลำบาก หลวงพ่อจะลำบาก หลายมูลที่หลายแล้วเขาต้องมีคณะกรรมการต้องมีอะไรสิ เพราะหลวงพ่อท่านไม่สำหรับดิฉันนะสำหรับดิฉันแค่รู้สึกว่าหลวงพ่อท่านทำโครงการเยอะขนาดนี้ท่านไม่น่าจะทำอะไรโดย ท่านไม่น่าจะทำอะไรโดยพละการของตัวท่านเองอยู่แล้วท่านก็มีที่ปรึกษาที่อะไรนะสำหรับดิฉันนะดิฉันพูดแบบกลางๆก่อนแล้วกัน แต่ไปเที่ยวพูดการให้สัมภาษณ์ไปเที่ยวพูดว่าให้เป็นดำริของหลวงพ่อให้หลวงพ่อสะดวกเป็นเงินสดนั่นแหละหลวงพ่อจะได้สะดวกในการมันไม่ได้ มันไม่ใช่ ยิ่งสะดวกยิ่งอันตราย ยิ่งสะดวกอะยิ่งอันตรายนะ <laughs> ไม่ได้ไปพูดว่าเป็นสะดวกเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นว่าอยู่วันดีบันดีคืนดีหลวงพ่อจะ เอาเงินไปให้คนนั้นคนนี้แบบง่ายๆหลวงพ่อไม่ทำหรอกสำหรับดิฉันนะดิฉันว่าหลวงพ่อท่านไม่ทำหรอก ท่านน่าจะมีคณะกรรมการรับผิดชอบดูแล แล้วก็เบิกจ่ายตามคณะกรรมการ แปลกๆแปลกๆสำหรับดิฉัน ใช้คำว่าแปลกๆแล้วกันทุกคนกดทุเรียนทอดให้หน่อยนะ กดทุเรียนทอดให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะไปเข้ามาฟังแล้วก็ดิฉันขายของนะดิฉันพูดตรงๆดิฉันขายของได้ดิฉันพูดเฉยๆแล้วไม่ขายของก็ไม่ได้ กดละขอบคุณค่ะนั่นแหละยังไงกัน ฝากกดทุเรียนทอดด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะคนละออเดอร์คนละออเดอร์ขอสัก10ออเดอร์ไปทุกคนจ๋า มีคนบอกว่าตามหลักเปิดบัญชีมูลที่ต้องมีคณะกรรมการเบิกจ่าย ทุเรียนอร่อยมากกดทุเรียนกวนไปแล้วขอบพระคุณค่ะได้เลยค่ะอุดหนุนขอบพระคุณค่ะ เบิกจ่ายต้องมีการเซ็นร่วมนั่นแหละ กดไปแล้วค่ะ2ถุงขอบพระคุณค่ะ แล้วดิฉันไม่ได้ดูตอนจบนะดิฉันไม่ได้ดูตอนจบพอดีว่าติดธุระพี่หนุ่มเอารูปรถใครมาเปิดคะวันนี้ในรายการโหนใครดูบ้าง มันเป็นรูปรถใครอะไรยังไงเห็นเขาบอกว่าเขามีแบบช่วงท้ายรายการเขามีแบบ เขามีหมัดเด็ดอะไรกันด้วยเหรอเขาเปิดอะไร สั่งเรียบร้อย รถมีเงินเป็นฟ่อน ทำงานแบงก์มาก่อนรถหรูใช่ไหมคะ รูปเงินในกระเป๋าเป้รูปเงินในกระเป๋าเป้คืออะไรคะเห็นพี่เกิดผลพูดด้วยว่ามีเงินในกระเป๋าเป้ มีเงินในกระเป๋าเป้ อ๋อ เป็นการทิ้งคำถามเฉยๆให้ตอบนะไม่ได้ว่าใคร อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะคะ <laughs> อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา อ้างว่าอุ้ยมีอ้างว่าด้วยเหรอ อุ้ยแรงนะ แรงนะอ๋อพี่หนุ่มให้ดูแค่ อ๋อรูปปริศนายังไม่ได้พูดถึงใครอ๋อโอเค โอเคโอเค อันนี้รู้ที่เขาพูดว่าบ้านรวยอยู่แล้วอะ บ้านรวยอยู่แล้วก็มันไม่สำหรับดิฉันนะถ้าดิฉันจะตั้งคำถามก็ไม่ยากก็บ้านรวยอยู่แล้วก็ไปดูว่าก่อนหน้าที่จะมายุ่งเกี่ยวกับ ก่อนหน้าที่จะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดบัญชีการทำงานกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยทำจิตอาสาใช้คำที่เขาว่านั่นแหละมาเป็นจิตอาสามาช่วยเนี่ย ความเป็นอยู่เป็นยังไง ก่อนหน้าเนี้ยความเป็นอยู่เป็นยังไง คนรวยมันต้องเสมอต้นเสมอปลายนะคะทุกคนมันต้องเสมอต้นเสมอปลาย มาดูมันจะดูช่วงไทม์ไลน์ได้ไม่ยากว่าช่วงของการแบบ ซื้อบ้านซื้อช่วงไหนซื้อรถคันนี้ซื้อช่วงไหนซื้อสิ่งของต่างๆโดยที่มันต้องใช้เงินเยอะๆซื้อช่วงไหนที่ดินซื้อช่วงไหน มันดูได้ไม่ยากมันไม่ได้จบแค่บอกว่าอ้างว่าบ้านรวย มันไม่ได้หรอกอันนี้พูดแบบเพื่อความเป็นธรรมของเขานะก็ต้องไปดูว่าไอสิ่งต่างๆที่เขาซื้อเขาอะไรอ่ะเขามีอยู่แล้วเนี่ยเขาซื้อช่วงไหนเขาซื้อก่อนหน้านี้หรือซื้อช่วงที่มาเริ่มทำงานกับวัดพระบาทน้ำพุ ทำงานกับหลวงพ่อ ใช่ใช่ถ้ารวยจริง แพรรี่ต้องเป็นกลางเป็นกลางอยู่แล้วค่ะไม่ได้ปักปำใครก็บอกแล้วไม่ใช่พนักงานสอบสวน ไม่ชี้ ไม่ชี้ อะไรนะไม่ใช่พนักงานสอบสวนค่ะดิฉัน ไม่สรุปอยู่แล้วว่าใครผิดใครถูกดิฉันแค่ตั้งคำถามเพื่อให้คุณนะหัดใช้แง่คิดกันบ้างเหอะวันนี้ดิฉันก็ชวนตั้งคำถามไปเรื่องนึงอันนี้ฉันไม่ได้พูดเคสหมอบีนะแต่ดิฉันตั้งคำถามว่าคุณไม่แปลกใจบ้างเหรอว่าบางคนน่ะเวลาสอนธรรมะคนอื่นเนี่ย สอนเรื่องว่าเอ้ยธรรมะคือธรรมชาติธรรมะของพระพุทธองค์เป็นเรื่องธรรมชาติพิสูจน์ได้บาบาบาแต่เวลาตัวเองประพฤติตัว สร้าง story สร้าง story แต่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับทั้งนั้นเลย การมีพลังวิเศษ การสื่อสารกับอะไรที่คนทั่วไปทำไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติแล้วมึงจะธรรมชาติยังไง ถ้าธรรมะธรรมชาติคือต้องเป็นธรรมะที่มันเป็นสันทิฏฐิโกถ้าจะพูดถ้าจะ defend เรื่องที่ว่าเฮ้ยธรรมะของพุทธเจ้าเป็นธรรมชาตินะพวก you อย่างงมงายกันอย่างเงี้ยมึงก็ต้องเอาตัวมึงเป็นแบบอย่างก่อน ไม่ใช่ในมุมนึงไปสอนคนอื่นว่าเอ้ยธรรมะพุทธเจ้าคือธรรมชาติมันพิสูจน์ได้มันเป็นเหตุผลแต่ story ที่เกี่ยวกับตัวมึงไม่มีอะไรที่เป็นธรรมชาติเลย มึงมีเสียงสวรรค์นู่นนี่นั่น มึงมีความลับสวรรค์ มึงมีวิญญาณที่มึงเห็นสามารถเห็นได้อยู่คนเดียวรับรู้ได้อยู่คนเดียวมึงมีวิธีการที่จะปราบมัน นู่นนี่นั่นอันนี้มันธรรมชาติตรงไหน มันธรรมชาติยังไงคำถามคืออันนี้คือธรรมชาติยังไง ถ้าสำหรับดิฉันไม่ใช่อันนี้คือการตั้งคำถาม อันนี้คือการตั้งคำถาม ดิฉันเป็นคนพูดตรงๆอันนี้คือการตั้งคำถามเช่นถ้าบอกว่าธรรมะเป็นธรรมชาติใช่ไหมมันพิสูจน์ได้เฮ้ยธรรมะพุทธเจ้าเป็นหลักพิสูจน์ได้ทุกคนก็พิสูจน์ได้เหมือนกันหมดเช่นโอเค you ถ้า you เชื่อเรื่องวิญญาณเรื่องผีเรื่องวิญญาณ you ก็ต้องบอกวิธีการที่ทำให้คนอื่นสัมผัสได้รับรู้ได้เหมือนกันกับ you ใช่ไหมถ้าคุณ you บอกว่าธรรมะมันเป็นสิ่งที่มันพิสูจน์ได้มึงก็ต้องทำให้คนอื่นเขาพิสูจน์ได้แบบที่มึงทำไม่ใช่ว่ามึงพิสูจน์ได้อยู่คนเดียวคนอื่นพิสูจน์ไม่ได้ ถ้าแบบนี้ดิฉันไม่อินดิฉันไม่อินกับใครก็ตามแต่ที่พยายามจะพูดว่าธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือสิ่งที่พิสูจน์ได้แต่ตัวเองดันทำตัวไม่ธรรมชาติ สำหรับดิฉันดิฉันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันทำแม่งอะ หรือจะบอกว่าคนเอ้ยอย่างงมงาย พวกยูอย่างงมงาย อย่างงมงายนู่นนี่นั่นแต่วันดีคืนดีมึงบอกว่าอะเนี่ยติดขัดไหมติดขัดการเงิน ไปขูดรูปปั้นจระเข้เนี่ย ไปเลยช่วยได้ อ๋อรวยจากการไปขูดจระเข้นี่ใช่ไหม แล้วมันคือธรรมชาติยังไงธรรมะคือธรรมชาติยังไง การ